ในขณะที่ผู้คนกำลังตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับการปรากฏตัวของ ยู เอฟ โอ ที่ถูกพบทั่วโลกในเวลานี้ แต่ก็มีบางคนเชื่อว่ารัฐบาลสหรัฐเคยเก็บกู้ซากอากาศยานจากต่างดาวมาแล้ว และมันอาจไม่ใช่แค่เพียงครั้งเดียวอีกด้วย เมื่อเร็วๆนี้ มีการเปิดเผยที่น่าตกตะลึงเกี่ยวกับ ซี ไอ เอ ที่มีสำนักงานลับสำหรับเก็บกู้ ยู เอฟ โอ มานานหลายทศวรรษ ในขณะที่นักการเมืองหลายคนเรียกร้องให้มีความโปร่งใสในเรื่องนี้มากยิ่งขึ้น แหล่งข่าวรายหนึ่งระบุว่า รัฐบาลสหรัฐกำลังซ่อน ยู เอฟ โอ ทั้งหมด เก้า ลำเอาไว้ หลังจากที่เก็บกู้พวกมันมาได้ จากการตกลงบนพื้นโลก โดย ยู เอฟ โอ เหล่านี้ไม่ได้เป็นเทคโนโลยีของมนุษย์ มี ยู เอฟ โอ บางส่วนที่พังยับเยิน และอีกสองลำที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์ ซึ่งทั้งหมดนี้อยู่ในความดูแลของ Office of Global Access หรือ โอ จี เอ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทีมนักวิทยาศาสตร์ของ ซี ไอ เอ โอ จี เอ มีหน้าที่สำคัญในการเก็บรวบรวมและศึกษาเรื่องนี้มาตั้งแต่ปี สองพันสาม โดยมีแหล่งข้อมูลที่ไม่เปิดเผยตัวตนสามแหล่ง ได้เปิดเผยข้อมูลที่ถูกนำมาจากบุคคลที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับภารกิจเหล่านั้น แหล่งข่าวรายหนึ่งระบุว่า ซี ไอ เอ มีระบบที่สามารถมองเห็น ยู เอฟ โอ ในขณะที่พวกมันกำลังพรางตัวอยู่ และเมื่อเครื่องบินที่ไม่ใช่มนุษย์ตกถึงพื้น ก็จะมีหน่วยทหารพิเศษถูกส่งไปเพื่อเก็บกู้ซาก ยู เอฟ โอ โดยมีการทำงานร่วมกับกองกำลังปฏิบัติการพิเศษ เช่น หน่วยซีล เพื่อปฏิบัติภารกิจเหล่านี้ แหล่งข่าวอีกรายเสริมว่า โอ จี เอ ทำหน้าที่เป็นเหมือนผู้อำนวยความสะดวก เพื่อให้กองทัพสหรัฐเข้าถึงสถานที่ใดในโลกแบบลับๆ ที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ เช่น หลังแนวข้าศึก นอกจากนั้น พวกเขาก็ยังเกี่ยวข้องกับการเก็บกู้อาวุธนิวเคลียร์ และดาวเทียมที่ตกเช่นกัน การเก็บกู้ซาก ยู เอฟ โอ ของ โอ จี เอ ถูกปกปิดเป็นความลับมาอย่างยาวนาน แต่พวกเขาจะไม่เก็บเอาไว้นานเกินไป เนื่องจากทางกองทัพมีการเก็บบันทึกมากเกินไป โดยปกติแล้ว ยู เอฟ โอ จะถูกย้ายออกไปแบบลับๆ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเรื่องราวน่าสนใจอีกมากมาย ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ